คุณสัตย์คุณและคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่น้ำตกตาดฮ้อง ซึ่งเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในเขตอุทยานแห่งชาติภูดึงที่จังหวัดเลยครับโดยวันนี้ผมจะไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่ครับเขาจะพาผมไปหาหอยหอมครับเดี๋ยวต้องไปดูครับว่าหน้าตาหอยหอมที่หาได้ตามน้ำตกอะครับ หน้าตามันเป็นยังไงครับ
วันนี้พี่อาจชาวบ้านในตำบลศรีฐานอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย จะพาผมบุกเข้าไปยังน้ำตกตาดฮ้อง เพื่อไปหาเก็บหอยหอม ซึ่งจะหากินได้ในช่วงฤดูแล้งเท่านั้นครับ โดยจุดหมายที่เราจะไปเก็บตัวหอยหอมกันในวันนี้ คนที่นี่เขาเรียกกันว่า แก่งสะออนครับ
โอ้ย คุณผู้ชมครับ วันนี้ค่อนข้างจะลำบากฮะ คือเราเดินทางกันมาเราปีนน้ำตกมาเนี่ย อีกสักพักหนึ่งนะครับ เพราะเราจะต้องลงไปด้านท้ายน้ำตก ที่จะถึงจุดที่มีหอย ไอ้ตรงหัวน้ำตกเนี่ยมันจะมีแต่เป็นหอยตัวลูกๆเล็กๆเขาไม่กินกัน
การเดินทางของผมวันนี้ค่อนข้างจะยากลำบากพอสมควรครับ พี่อาจจะต้องพาเราเดินหาเส้นทางข้ามน้ำตกเพื่อไปยังแก่งสะออน แต่จากสภาพหินที่ลื่นและน้ำที่ไหลแรงทำให้การเดินทางของทีมงานเราค่อนข้างจะทุลักทุเลพอสมควรครับ เราใช้เวลาปีนป่ายกันเกือบชั่วโมงก็ไปถึงแก่งสะออน และหอยหอมที่เราจะเอากลับไปทำกินกันในวันนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ
ส่วนมากก็อยู่แถวๆน้ำตกแหละครับ น้ำตกอยู่ตรงน้ำ ที่น้ำท่วมไม่ถึงนะครับหอยมันอยู่นะ
มันจะมันจะชอบอยู่ตรงไหน ตรงไหนของน้ำตกพี่
ตรง ใกล้น้ำตกลงไปแล้วครับ
พวกตามหินตาม
ตามโขดหินน้ำท่วมไม่ถึงนะครับน้ำท่วมถึงมั่งไม่ถึงมั่งหอยมันก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อหมายถึงว่ามันจะอยู่แบบระดับปิ่มๆน้ำใช่ไหม
ครับผมที่ปิ่มน้ำนะครับ
ลักษณะตัวมันจะคล้ายๆยังไงอะพี่
ตัวหอยคล้ายๆกับเอหอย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 นาหอยอะไรแหละมันตัวเล็กกว่าที่เขาเรียกหอยหอม
มันหากินได้ทั้งปีไหมพี่
ก็ช่วงหน้าแล้งครับไม่ได้ทั้งปีหรอกหน้าแล้งช่วงน้ำไม่มา
อ๋อ ฝนฝนน้ำเยอะก็ไม่มีแสดงว่าจะมีหนาวกับร้อนนะเนาะ
น้ำน้ำเยอะก็ไม่ได้ใช่ ครับผม
ที่เราจะกินกันได้อยู่เรื่อย
ครับ ช่วงระยะช่วงหน้าหนาวนี่แหละส่วนมาก
ๆช่วงหนาวนี่ที่ว่า ไซส์ขนาดตัวมันกำลังจะพอกิน
ครับตัวต้องพอกินครับ
ส่วนเมนูจากหอยหอมซึ่งเป็นหอยเฉพาะถิ่นของภูกระดึง วันนี้ป้าดับแม่ครัวมือหนึ่งของตำบลศรีฐานจะแสดงฝีมือเมนูผัดและเมนูอ่อมให้ผมได้ลองชิมครับ หลังจากเราเก็บหอยหอมมาแล้ว ให้ตัดเอาตูดหอยทิ้ง ล้างน้ำให้สะอาด โดยเฉพาะเมนูผัดหอยหอม ให้เอาพริกกับกระเทียมลงไปเจียวในน้ำมันร้อนๆ ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา ซอสถั่วเหลือง ซอสหอยนางรมก่อนจะใส่หอยหอมลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ส่วนเมนูอ่อมให้เอาตะไคร้หอมแดงพริกสดตำให้ละเอียดครับใส่ลงไปในหม้อที่ตั้งน้ำไว้ใส่ผักลงไปปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาใส่หอยลงไปและใส่ข้าวคั่วปิดท้ายครับ โดยป้าดับแนะนำว่าไม่ต้องผัดหรือต้มหอยนานนักเพราะถ้าสุกเกินไปแล้วเวลากินจะจูบตัวหอยไม่ออกแบบนี้ครับ
ออกไหม ออกไหมคะ ออกไหม
ไม่ออกอะพี่ตัวนี้
ขึ้นมามาต่อยก้นต่อยก้นพอแต่ต่อยก้นเสร็จก็ล้างน้ำ แล้วก็เป็นสองส่วนแยกเป็นสองส่วนอีกส่วนหนึ่งเอาไว้ถ้าอ่อม
อ๋อวันนี้เราจะมีอ่อมกับผัดใช่ไหมสองอย่าง
จ้ามีอ่อมก็กับผัด
แล้ววิธีการผัดเราต้องมีเครื่องอะไรไงบ้างพี่ทำไงบ้าง
เมนู ผัดนี่ก็ต้องเอาพริกที่เราตำเครื่องนะมีกระเทียมมีพริกมีตะไคร้อะไรนะ ก็เอาไปผัดผัดผัด ผัดแล้วก็เอาหอยลง
เห็นบอกว่าผัดหอยนี่ไม่ต้องผัดนานใช่ไหมพี่
จ้า
ไม่งั้นมันจะดูดไม่ออกเหรอ
จ้ามันหนวก
แล้วเราจะดูแล้วแล้วเราจะดูรู้ได้ไงว่าผัดนานแค่ไหนถึงจะสุกไม่สุก
พอ พอสมควรก็สามสิบนาทีหรืออะไรเนี่ยแล้วก็เราก็มาจูบดู
อ๋อเราก็ลองดูดดูถ้ามันออก
จูบดู จ้าถ้ามันออกก็คือโอเคค่ะคือมันสุก
ก็ถือว่าสุกแล้ว แล้วไอ้เมนูอ่อมล่ะพี่มันต้องมีอะไรบ้าง
เม เมนูอ่อมก็ ค้างน้ำให้เดือดก่อนแล้วก็ตำเครื่องตำเครื่องก็มีพริกมีหอมมีตะไคร้พอหม้อเดือดแล้วก็เอาเอาเครื่องลงก่อนปลาร้าหยอด
อ่า มีอะไรบ้างเครื่อง อืม
เพราะว่ามันเป็นแกงอ่อม พอให้ผักสุกก่อนผักสุกแล้วเราค่อยเอาหอยใส่เพราะหอยเปียกบาง
อ๋อ
แกงนานไม่ได้อ่อมนานไม่ได้มัน
ไม่งั้นก็จะดูดไม่ออกเหมือนกัน
จูบไม่ออก
คล้ายๆเหมือนผัดใช่ไหมครับ
จ้าพอประมาณเราก็ตามตามข้าวเบียร์ ถ้าไม่มีข้าวเบียร์เราก็เอาข้าวคั่วแทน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 ข้าวเบียร์มันก็ต้องเป็นอ่อม
ข้าวคั่วแทน
ค่ะ
อ๋อก็จบแล้วแค่นี้
ค่ะแค่นี้แหละ
น้ำตกตาดฮ้องถือว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในเขตอุทยานแห่งชาติภูกระดึง ซึ่งคนนอกพื้นที่หรือนักท่องเที่ยวทั่วไปยังไม่ค่อยรู้จัก จึงจะมีแต่ชาวบ้านในพื้นที่และละแวกใกล้เคียงที่เข้าไปหาของป่า ซึ่งน้ำตกตาดฮ้องแห่งนี้แหละครับ ยังเป็นป่าต้นน้ำที่จะไหลลงไปสู่เขื่อนอุบลรัตน์ที่จังหวัดขอนแก่นอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมครับ วิธีการกินหอยหอมเนี่ยฮะ ชาวบ้านที่นี่บอกมันมีเทคนิคนิดนึงคือเราจะต้องดูดที่ ตูดมันก่อน ตูดมันคือในตรงนี้ แล้วค่อยให้มันแน่นพอดูดแน่นเสร็จแล้วเราค่อยมาดูดที่ปากมันก็คือตรงนี้คือดูดอย่างนี้ครับ
บ้านได้เหรอ มาจากไหน
รสชาติมันก็ อร่อยดีนะมันจะกรึบๆมันก็เหมือนกับหอยขมหรือหอย แกงคั่วหอยแกงหอยขมเหมือนทั่วไปเหมือนหอยจุ๊บอะไรเงี้ยฮะคล้ายๆกัน แต่ก็เป็นวิธีการทำกินแบบป่าๆอย่างนี้สุดยอดครับ
เป็นกลิ่นหอม
สุดยอดครับ หอยหอมน้ำตกตาดฮ้องจังหวัดเลยครับ